โพชฌงค์เจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คือโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้เจ็ดอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไร ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คือโพชฌงค์เจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อสติสัมโพชฌงค์มีในจิต ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์มีในจิตของเรา หรือเมื่อสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิต ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเรา อนึ่ง ความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญบริบูรณ์ได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย เมื่อความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกายสงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลาง สัมโพชฌงค์มีในจิต ย่อมรู้ชัดว่า ความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกายสงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลางสัมโพชฌงค์มีในจิตของเรา หรือเมื่อความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกายสงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลาง สัมโพชฌงค์ไม่มีในจิต ย่อมรู้ชัดว่า ความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกาย สงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลาง สัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเรา อนึ่ง ความที่ความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกาย สงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลาง สัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความเลือกเฟ้นธรรม ความเพียร ความปลื้มใจ ความสงบกาย สงบจิต สมาธิ ความที่จิตเป็นกลาง สัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญบริบูรณ์ได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติของเธอนั้นที่ตั้งมั่นอยู่ ว่าธรรมมีอยู่ เพียงเพื่อญาณคือความรู้ เพียงเพื่อเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คือโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แล